รถสีขาวที่บอกว่าเคลือบเซรามิกแล้วไม่เงา ผมอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ก่อนครับ รถสีขาวเป็นสีที่หลาย ๆ คนเชื่อกันนะครับว่าเคลือบเซรามิกแล้วมันไม่เงา หรือว่ารถสีขาวดั้งเดิมแล้วนั้น เป็นสีที่มีความเงาน้อยที่สุดแต่รถสีขาวนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าสีขาวนั้นมันดูดีดูเรียบหรูนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นคนที่ชอบรถสีขาวเหมือนกันนะครับ และการจะเคลือบแก้วกับรถสีขาวให้มีความเงางามนั้น ที่ร้านกุนซือคาสปา เรามีเทคนิคพิเศษที่ทำให้รถสีขาวของคุณนั้น มีความเงางามอย่างแตกต่าง เห็นภาพสะท้อนที่คมเหมือนกระจกได้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับ เหมือนกับรถ Isuzu All New D-Max คันนี้ละครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ เลือกเคลือบโปรแกรมเซรามิกกราฟีน High Gloss ซึ่งเป็นน้ำยาตัวใหม่ เนื้อกราฟีน มีค่าความแข็งระดับ 10H มีความคงทนของน้ำยา 5 ปี เคลือบทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ เคลือบด้วยระบบพ่นกึ่งทา เราเคลือบให้ทั้งหมดสีรถรอบคัน เคลือบไฟหน้า เคลือบไฟท้าย เคลือบล้อแม็ก เคลือบห้องเครื่อง เคลือบพลาสติกดำรอบคัน และพิเศษด้วยการขัดเตรียมผิวแบบขัดปรับผิวส้มทำให้รถสีขาวของคุณนั้นเกิดความเงางาม และแวววาวตั้งแต่ก่อนเคลือบ มีภาพสะท้อนเหมือนกับกระจก ซึ่งทำให้มองเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ขับรถสีขาวแล้วเคลือบโปรแกรมนี้ไป ผมกล้ารับรองและการันตีได้เลยว่าเคลือบไปแล้วเกิดความเงางามอย่างแตกต่าง ภาพสะท้อนเห็นชัดเจนแน่นอน รถสีขาวของคุณจะเงางาม มีเส้นมีสาย มีมิติมากยิ่งขึ้นเลยล่ะครับ และโปรแกรมนี้เรามีการรับประกันหลังการขายให้ การรับประกันเรื่องชั้นเคลือบเซรามิก ไม่ว่าจะเป็นหลุดลอกล่อนด่าง เรามีการเคลือบเคลมให้ใหม่ได้ โดยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ และยังมีการเคลมเคลือบซ่อมจากการทำสีให้ด้วยอีกครับ เท่านี้ยังไม่พอโปรแกรมนี้มีการดูแลหลังการขายให้แบบ recode ทุกๆ 6 เดือนเลยล่ะครับ ราคาของโปรแกรมเคลือบเซรามิกกราฟีน High Gloss นะครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 16,900 จนถึง 26,900 นะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดและไซส์รถของคุณด้วยนะครับ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นรับส่วนลดไปเลย 20%เพียงคุณทัก inbox เข้ามาบอกว่ามาจากคลิปนี้ ผมมอบส่วนลดให้ทันทีเลย 20%แต่ผมขอจำกัดสิทธิ์เพียงแค่ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ กุนซือคาสปา Protection Your Car แล้วเจอกันนะครับ